สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอดีตภรรยาชาดาโพสต์ศึกนี้ขอยืนข้างลูกเขยพร้อมปะทะแฉตั้งใจวางแผนมาโค่นจากกรณีตำรวจปก.ปปป.เข้าจับกุมนายวีรชาติรัศมีอดีตนายกเทศมนตรีตำบลตะลุกดูอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีลูกเขยของนายชาดา ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยในความผิดฐานเรียกรับสินบนโครงการรับเหมาก่อสร้าง 600,000 บาทต่อมานายวีรชาติตัดสินใจลาออกจากนายกเทศมนตรีตำบลตะลุกดูเพื่อเปิดทางให้มีการตรวจสอบและสอบสวนตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าล่าสุดเตือนจิตราแสงไกรอดีตนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีและเป็นอดีตภรรยาของนายชาดา ไทยเศรษฐ์โพสต์ถึงนายวีรชาติรัศมีหรือแม็กลูกเขยระบุว่าทำเหี้ยอะไรมันก็ด่าไม่ทำเหี้ยอะไรมันก็ด่าฉะนั้นไม่ต้องไปสนเหี้ยอะไรแล้วแม็กเป็นคนพูดน้อยสุภาพนอบน้อมน่ารักแต่มีความดุดันเด็ดขาดอยู่ในตัวหลังจากแม่แมวของแม็กเสียชีวิตแม็กก็เคว้งและเสียใจหนักมากโชคดีมีภรรยาที่รักและเข้าใจมีลูกน่ารักและเป็นกำลังใจได้พอยืนไหวมีรายได้จากกิจการส่วนตัวไว้ใช้จ่ายลงเล่นการเมืองเพราะอยากตามใจพ่ออยากให้พ่อมีความสุขพ่อชอบแต่พอพ่อเสียแม็กก็ถอดใจบนไม่อยากอยู่ในวงการนี้อีกมันล่อแหลมเกินไปการเมืองคุณจ่ายเงินส่วนตัวได้ขายบ้านขายนาขายสมบัติมาแจกจ่ายเลี้ยงดูชาวบ้านได้แต่อย่าคิดจะหาเศษหาเลยได้สลึงเดียวก็ผิดเงินเดือน 40,000 ใส่ซองภาษีสังคม 60,000 อันนี้ประสบการณ์ตรงตอนเป็นนายกเข้ามามีแต่เสียกับเสียเสียเงินเสียเวลาเสียโอกาสได้อยู่กับคนที่รักเสียเวลาได้ดูการเติบโตของลูกๆเสียทีคนชั่วเสียความสัมพันธ์ใกล้ชิดของเด็กๆด้วยคำว่าทุ่มเทเพื่อส่วนรวมศึกครั้งนี้แม่จะยืนข้างแม็กแม่จะปกป้องลูกเขยคนนี้เสมือนเป็นลูกชายของแม่แท้ๆคนหนึ่งความจริงจะต้องปรากฏแผนนี้โดนเตรียมการมาอย่างดีเสนอติดสินบนเจ้าพนักงานตั้งใจวางแผนมาโค่นไม่ได้ทำคือไม่ได้ทำไม่ได้รับและไม่มีการติดต่อความจริงจะปรากฏมาเลยกูพร้อมปะทะทุกองศาสำหรับนายวีรชาติรัศมีหรือแม็กเข้าพิธีสมรสกับนางสาวอันธิกาไทยเศรษฐ์หรือหญิงบุตรสาวของนายชาดา ไทยเศรษฐ์เมื่อปี 2559 ที่ผ่านมาขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ